สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม TJay รถมือสองไมล์แท้ราคาถูกนะครับ วันนี้พามาอัปเดตรถที่อยู่ในโกดังของเรานะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ รถทุกคันเป็นรถเช่าหมดสัญญานะครับ รถเช่าหมดสัญญาก็จะดูแลเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับ ตรวจสอบประวัติได้ทุกคันที่สำคัญนะครับ ไมล์แท้ทุกคันนะครับ เช็คประวัติได้ทุกคัน ตอนนี้มีรถหลากหลายรุ่นนะครับ จอดอยู่ในโกดัง มีหลุดจองหลายคันแล้วนะครับ ตอนนี้ลูกค้าคนไหนที่กำลังมองหารถเอาไปใช้งาน มั่นใจได้เลยนะครับ ว่าไมล์แท้ สามารถติดต่อผมมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวนี้พาชมคร่าวๆแล้วกันนะครับ วันนี้ อันนี้ก็มาที่คันแรกเลย ตัวนี้ Toyota Camry นะครับ สองจุดศูนย์ ตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้เลขไมล์ แปดหมื่น โลเท่านั้น ตอนนี้เราขายที่ แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ Camry สองจุดศูนย์ สีบรอนซ์เงิน ภายในเบาะหนังสีดำ นี่นะครับ เลขไมล์ แปดหมื่นเจ็ด พัน รถสวยเดิมนะครับ คันนี้ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับ ลูกค้ากำลังมองหารุ่นไหนอยู่ หากระบะ หาเก๋ง เก๋งเล็ก เก๋งกลาง เก๋งใหญ่ ตอนนี้เรามีครบนะครับ ทั้ง Vios Altis Toyota Camry นะครับ มีให้ลูกค้าเลือกครบๆเลยนะครับ ตอนนี้ สนใจรุ่นไหนก็สามารถโทรมาสอบถาม หรือว่าทักไลน์มาสอบถามได้ก่อนนะครับ อ่าเดี๋ยวพามาชมถัดไปนะครับ คันนี้เป็น Mitsubishi Triton นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแคปยกสูงนะครับ คันนี้รถปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ รถปีเดียว เลขไมล์เพียง หมื่น โลเท่านั้น คันนี้ราคาขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ คุ้มมากๆ รถปี ยี่สิบสอง เลขไมล์หมื่นโล เลขไมล์แท้นะครับ นี่รับประกันได้เลยว่าไมล์แท้แน่นอน ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถูกมากๆ คุ้มมากๆนะครับ ถ้าลูกค้าซื้อเงินสดจบที่ราคานี้เลยนะครับ ไม่ได้มีบวกแวตเพิ่มแล้วนะครับ ตัวนี้ก็มีการแต่งโช้ค แต่งโช้คมาใหม่นะครับ ตัวนี้มันก็จะสูงกว่าตัวปกติทั่วไปนะครับ อ่าเราพามาดู อันนี้เราได้กล้องรอบคันด้วยนะครับ คันนี้ แต่งมาพอสมควรนะครับ มีชุดคิ้ว โช้ค แต่งมาให้เรียบร้อยนะครับ นี่แบบนี้เลย ภายในเบาะหนังสีดำ ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะครับ นี่นะฮะเลขไมล์ อย่างที่บอก หนึ่งหมื่น โล ก็คือ หนึ่งหมื่น โลแท้ๆเลยนะครับคันนี้ เป็นตัวแคปแคปเปิดได้นะครับ แบบนี้เลย ถ้าสนใจก็ทักมาสอบถามก่อนได้เลยนะครับคันนี้ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคา ถูกสุดๆ คุ้มสุดๆ กับรถปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์เพียง หนึ่งหมื่น โลนะครับ ย้ำอีกทีคันนี้เลขไมล์หมื่นโลนะ โอเค พามาดูถัดไป อันนี้ก็เป็นรุ่นที่ ยอดนิยมนะครับ ขายดีมากนะครับ รุ่นนี้เป็น Toyota Altis นะ ตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดหก จี ปี สิบแปด นะครับ คันนี้เลขไมล์ห้าหมื่น โล ตอนนี้เลขไมล์ห้าหมื่น เรามีอยู่สองคันนะครับ ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับ Altis หนึ่งจุดหก จี เลขไมล์ห้าหมื่น ภายในก็จะเป็นเบาะ หนัง สีครีมแบบนี้ นี่นะครับเลขไมล์ ห้าหมื่นแปดพัน โลนะครับ เลขไมล์ห้าหมื่น ตอนนี้มีอยู่สองคันนะครับ ลูกค้า ราคาเท่ากันเลย สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจ ทักมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับ เอาตีนี้ขายดีมาเร็วไปเร็วนะครับ กระบะแคปก็มีนะครับ แคป แคปตัวเตี้ยนะตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัว J Plus ปี สิบแปด นะครับ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ตอนนี้ก็จะค้าๆไปนะครับ มีตั้งแต่น้อยๆเป็นถึงเยอะๆ อย่างคันนี้ไมล์แสนเจ็ด มีหลายคันนะครับ ตัว สองจุดสี่ เจ เป็นตัว J Plus นะตัวนี้ ปี สิบแปด กระจังหน้าดำแล้วนะครับ ตัวนี้ ใครที่กำลังมองหารถใช้งาน ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ตัว J Plus ปี สิบแปด แล้วก็นี่นะครับ อีกรุ่นหนึ่ง Mitsubishi Xpander นะครับ คันนี้ก็รถปี สองพันยี่สิบสอง เหมือนกันนะครับ รถปีเดียว นะครับ คันนี้น่าจะติดจองอยู่นะ แต่ถ้าใครสนใจยังมีอีกหลายคันนะครับ Mitsubishi Xpander ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์หมื่นโลนะครับ หมื่นโล สองหมื่นโล น้อยมากๆนะครับ ราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ประหยัดกว่าป้ายแดง สองแสน บาทนะ ถ้าใครสนใจ Mitsubishi Xpander นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท มีเยอะเลยนะครับ อ่า มาดูคันนี้ สักหน่อยดีกว่านะครับ นี่มิดอ่า คันนี้เป็น Isuzu Mu X ปี สองพันสิบแปด นะครับ เครื่อง สามพัน ตัวนี้ ราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เลขไมล์ แปดหมื่น โล แปดหมื่น เก้าหมื่น แสนต้นๆ นี่นะครับ ใครกำลังมองหารถ เอ่อ เป็นรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง อันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ใช้ได้นะครับ เกียร์ออโต้ เบาะหนังสีครีม นี่นะครับ ตัวเบาะพับได้ แล้วก็มีเบาะแถวสาม นี่นะฮะ ตรงนี้ นี่นะครับ พับได้ ขึ้นลงสะดวก โอเค หรือใครสนใจ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว Smart Cab เหมือนกัน เป็นตัว J นะ ใครสนใจ ราคา สามแสน ต้นๆนะครับ สามารถสอบถามได้เลย อ่า นี่ก็ Xpander เหมือนกัน Xpander ตอนนี้เหลือสีขาว สองคัน สีดำ หนึ่งคัน ที่ว่างๆในสต็อกนะครับ Xpander ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ใครสนใจรีบทักเข้ามาได้เลย รถเรามีให้เลือกหลากหลายรุ่นนะครับ ถ้าเป็นกระบะ อ่า แวะสักหน่อย นี่นะฮะ ตัวยกสูง สี่ประตูออโต้ปี สองพันสิบแปด ตอนนี้มีในสต็อกเพียบๆเลยนะครับ นี่นะฮะ สี่ประตูออโต้ ใครสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ออโต้ปี สิบแปด รถกระบะหัวเดียวกระบะแคป ตอนนี้ที่มีเยอะจะเป็นรุ่นของ Isuzu นะครับ Isuzu ถ้าเป็นหัวเดียวเนี่ยราคาเริ่มเพียง สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นั่นนะฮะ สีขาวๆ นี่ครับ Isuzu หัวเดียว สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เริ่มต้น ถูกๆ รถสวย ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ ภายในเบาะหนังสีเทาสวยๆแบบนี้เลย หรือจะเป็น Vios Vios ตอนนี้ก็มีนะครับ ปี สองพันสิบแปด Vios ตอนนี้มีอยู่ประมาณเหลือในต้องประมาณ สามถึงสี่ คัน นี่นะ ภายในจะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ ถ้าเป็น Vios Vios ปี สิบแปด ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถเลขไมล์แสนต้นๆนะ ใครสนใจราคาถูกๆ ผ่อนน้อยๆ ผ่อนอยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง หรือถ้าอยากได้ใหญ่ขึ้นมาหน่อย นี่เลยครับ Honda Accord สองจุดศูนย์ Hybrid ปี สองพันสิบแปด นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Hybrid ประหยัดน้ำมันนะครับ ภายในเบาะหนังสีดำ คันนี้ราคา เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ Honda Accord ตอนนี้สต็อกเราก็มีให้แน่นๆเลยนะครับ นี่ครับ Isuzu มีหมดนะครับ ทั้งแคป ทั้งสี่ประตู ทั้งหัวเดียว มีให้ลูกค้าครบๆเลยนะครับ เคมาอีกรุ่นหนึ่ง หรือจะเป็นสี่ประตูเตี้ย อ่า แบบนี้ก็มีนะครับ Toyota Revo นะครับ สี่ประตูตัวเตี้ยปี สิบแปด ตอนนี้มีเป็นร้อยคันนะครับ ถ้าเป็นสี่ประตูตัวเตี้ย ลูกค้าเนี่ยมาเลือกตาแตกเลยนะครับ ใครสนใจคือทักมาได้เลย เดี๋ยวคัดสวยๆไว้ให้นะครับ เลขไมล์มีตั้งแต่หลัก เจ็ดหมื่น แปดหมื่น ไปถึงแสนกว่าๆนะครับ ขายราคาเดียวเลย สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สำหรับสี่ประตูตัวเตี้ยแบบนี้ ตัวนี้จะเป็นตัว E นะครับ ภายในเบาะผ้าสีดำ อย่างคันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่ง นะครับ กลางๆวิ่งไม่ได้เยอะนะครับ นี่นะครับ หัวเดียวก็มีเยอะ ขาวๆ สวยๆ เนียนๆ แบบนี้เลยนะฮะ Altis หนึ่งจุดแปด อี ก็มี หนึ่งจุดแปด ก็ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกันนะครับ หรือใครหารถราคาถูกจริงๆ ก็จะเป็นคันนี้เลยนะครับ Toyota Vios คันนี้เป็นปี สิบหก เลขไมล์ก็จะเยอะหน่อยนะครับ คันนี้ ถ้าจำไม่ผิดคันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณเกือบเกือบสองแสนนะครับ ประมาณแสนหกแสนเจ็ดประมาณนี้ ปี สิบหก ตัวนี้ตัว E นะครับ เราขาย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สองเก้าเก้า นะ ใครสนใจทักมาได้เลย ผ่อนถูกๆ เงินเดือน หมื่นห้าพัน ซื้อสบายเลยนะครับ คนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำนะ นี่นะครับ Honda Accord Vios สี่ประตูนะครับ อย่างที่บอกตอนนี้มีเลือกให้เลือกเยอะจริงๆ ใครสนใจคันไหนหาคันไหนอยู่ หารถเก๋งรถกระบะรุ่นไหนสามารถโทรมาสอบถามได้ก่อนเลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง หนึ่ง เจ็ด สาม แปด แปด สาม นะครับ ผมทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างคลิปเลยนะครับ สนใจคันไหนหารุ่นไหนอยู่ ทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ อ่านี่ก็ Vios นี่นะครับภายใน Vios ตอนนี้ก็ปี สิบแปด ปี สิบหก ลูกค้าชอบตัวไหนก็เข้ามาเลือกเข้ามาสอบถามได้เลย รถตู้ตอนนี้ก็มีนะครับ รถตู้ คันนี้เกียร์ออโต้เลขไมล์แสนสี่ ราคาแปดแสนกว่าๆนะครับคันนี้ แปดแสนหกหมื่นเก้าพันบาท รถตู้เกียร์ออโต้ถ้าสนใจทักมาได้เลยนะครับ มีไม่เยอะนะครับเกียร์ออโต้ เกียร์ธรรมดาก็มี อ่านี้เกียร์ธรรมดานะครับ เลขไมล์หกหมื่นสี่ เกียร์ธรรมดาราคาไม่ถึงแปดแสนนะครับ ใครสนใจทักมาได้เลยนะครับ รถตู้ปี สิบแปด นะ มีตอนนี้มีหมดนะครับ ทั้งเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้ มีเข้ามาแล้วนะครับสำหรับใครที่สอบถาม สามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับผม รถมีจำนวนจำกัดนะรถตู้ หรือจะเป็นกระบะ Prerunner Cab สี่คูณสี่ ก็มีนะครับ ตอนนี้ถ้าเป็นกระบะมีแทบทุกแบบนะครับ ลูกค้าหาตัวไหนรุ่นไหนอยู่ทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ อยากสอบถามว่าจัดได้ไม่จัดได้ไม่ได้ใช้เงินดาวน์เท่าไหร่ทักเข้ามาคุยกันก่อนได้นะครับโอเคอันนี้คร่าวๆนะครับโกดังของเรา ก็ย้ำอีกทีนึงนะครับ ของเราเป็นรถเช่าหมดสัญญาทุกคันนะครับ รถทุกคันสามารถตรวจเช็คประวัติได้ทุกคันนะครับ เข้าศูนย์เมื่อไหร่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนยางเปลี่ยนแบตทำอะไรไปบ้าง มีประวัติให้ลูกค้าดูหมดทุกคันนะครับ และที่สำคัญรับประกันทุกคันไมล์แท้นะครับ แล้วก็เรามีแถมประกันเครื่องกับเกียร์ให้ด้วยนะครับหนึ่งปีเต็ม ออกรถไปนี่ไม่ต้องกังวลเลยนะครับ มีการรับประกันหลังการขายให้นะครับ ลูกค้าเครดิตดี จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะครับ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ดอกเบี้ยเนี่ย สองจุดเก้าเก้า นาน แปดสิบสี่ งวดเลยนะครับ ถ้าลูกค้าเครดิตดี ถ้าสนใจก็สามารถทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สอง หนึ่ง เจ็ด สาม แปด แปด สาม หรือว่าแอดไลน์ได้ตามเบอร์นี้ได้เลยนะครับ สามารถนัดหมายดูรถได้ที่บางพลีสมุทรปราการนะครับสำหรับวันนี้ผม TJay รถมือสองไมล์แท้ราคาถูกขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ